เห็ดสวยงามจ้ะ นี่พี่น้อง เป็นเห็ดกระด้างเบิดแล้วนี่ เอาต้นเดียวนั่นก็พอดอก เฮามันหลายอยู่ ป๊าด
เออ เอาไว้หั่นล่ะ เจ้า
ได้เกิบพูดว่านี่
เข้านาปลาแล้วพี่น้องเอ้ย มาขึ้นภู มาหาเก็บบักบก มาเบิ่งอัน มาหาอยู่หากินเทิงภูเทิงผาพี่ละพี่น้อง หม่องหากิน มา มื้อนี้ว่าสิพากันมาเก็บบักบก
ข่อยเห็นบักแตงผู้ใด
ทีมงานเฮา
บักแตงอยู่ในตู้มาข่อยก็ลืม
บักแตงลูก
เก็บแล้วก็ไปผ่า ไว้ถ้ากิน ไว้ถ้าขายได้เบิดพี่น้อง ทีมงานเฮาก็มีแต่ผู้สูงวัย ยายเตียว เอาหยังไปนำแน่
เก็บของเฮาไว้ทางนี้แล้ว
คือบ่เอาแต่กะต่า เอาไปหยังอันนี้มันคือ
เอาแก้ว เฮาก็หลบปะงางนี่ นั่น เดี๋ยวแก้วนี่มันเดิน
ถุงมือผู้ใดเพิ่น
ที่ของเฮาก็ไว้เทิง
ถุงมือผู้ใดยายแต๋วนี่
ใส่ จักของผู้ใดบุ ที่ใช้ไม่ใช่เปาะอ่ะ ไม่หมดบ่
ข้าวหลาม
ซุ่มเดียวบางข้าวหลามเขาก็สิเอา เอา นี่ใส่โคบกบกหั่น
พุ่นย่างเข้าไปข้างในพุ่น ไอ้ลุงไปละบ่ ไป ไป เอาได้สิยกได้ละบ่ จ้า
ข่อยว่าจั่งซี้ บอกว่ายายเจ้าสาธุ เจ้าแต่งตัวได้โลด บ้านเจ้าว่างเลย ยากนำเก้ เฮ้ย จังบอกท่านออกมา เอาท่านเขาว่า
เอากระสอบไปนำ
ข่อยซ่าซ่า ข่อยไปอยู่หนองคายเขาเจ้าก็ว่าข่อยเป็นนางเอก
เอา เฮาใส่กระต่า เอามาเทเอา มันจังบ่ได้แบก
เอาสอบไปนำ
จังเอามาเทเอา เจ้าสิแบกมาได้บ่
จักสิมีบ่มี โต
ฮะ เฮามันต้องได้ล่ะ บ่ได้บ่มี
คุณนี่ค่ะ ก็บ่ได้หนึ่งก็ไปข้างเดียวพอนะ
บ่ได้ก็บ่เห็น
โอ้ ไปพี่น้อง เอาไป ทีมงาน ผู้เฒ่าผู้แก่เฮาไปใส่เบื่อไอ้ลุงไปใส่บ่ อันนั้นก็บ้านเอาขึ้นยกบ่ได้ มันหนัก ดากรถนะ ฝาท้ายรถ ไปเบิ่งกันนะพี่น้อง
เอาไปยังเสียงมัน โอ้ เอาของเจ้า เอา จะสบายจังซั่น มา เอาถุง เอากระต่ามา มาพี่ เขาเจ้าไปโลด
เอาของเจ้าไป
เตรียมความพร้อมซะก่อนให้พร้อม จ้า เดี๋ยวเพิ่นสิมาดอก เพิ่นสิมาจัดการ
ไป ไปเดี๋ยวสร้างคุณ
ไป ไปเบิ่ง เป็นจังใดสิมีอิหยังแน่พี่น้อง นี่เด้ต้นหนึ่ง ต้นบก เป้าหมายหลักเฮาก็คือว่าสิมาเก็บบักบกนี่แหละพี่น้อง แม่นต้นบักบกบ่นี่ บ่ อ๋อ นี่เด้ ไป ยายกี อันนี้ยายกี คุณยายกี แต่ว่าก็ลมอยู่เด้พี่น้อง เข้าป่านี่ก็เป็นอันตรายอยู่เด้ ระวังเด้อ ระวังหัวเด้อยายกี ยายกีน้อย 60 กว่าปีแล้วเด้นี่พี่น้อง อันนี้ความเตี้ยแล้ว ยายน้อย ยายกี ยายตัวเล็ก เอานี่ไงต้นกระบก อันนี้เห็ดสวยงามจริง เห็ดสวยงามจ้ะ เอ้า นี่ก็ต้นกระบก มันคือบ่เห็นจักหน่วยหั่น โอ้ สร้างว่าแท้ และที่สำคัญ ช่วงนี้เห็ดบดก็ออก ยายเหลียว เห็ดบดออกเด้ เบิ่งเห็ดบดเด้อ เห็ดบดออก นี่พี่น้อง เห็ดสวยงาม เป็นเห็ดสวยงาม แต่ว่าเห็ดอันดินเห็ดหยังคือสิบ่ออกดอกพี่น้อง มันแห้งซะเหลือเกิน มันแห้ง ดินแห้ง ฝนก็เซาตกโดนแล้วเนาะ นี่ก็ต้นบก เอ้า มันคือบ่มีล่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดอันนี้หลายเว้ย เห็ดสวยงามนี่หลายเว้ย เป็นจั่งใด ผ่าเบิ่งแล้วงามบ่ เอามีดมาผ่าเบิ่งนำ คันต้นใดมันในงามก็จั่งเก็บ คันต้นใดในมันบ่งามก็บ่เอา ว้าย เห็ดพี่น้อง เห็ดกระด้าง เห็ดเกิดอยู่พี่น้อง เห็ดกระด้างนี่เห็ดบด นี่พี่น้อง โอ้ อันนี้ทางบ้านเอิ้นเห็ดกระด้าง ใส่ไม้เปาะต้นเลย ฮะ ติ เห็ดบด นี่เห็ดบด แต่ว่ามันอันนี้แล้ว มันแห้งแล้ว เห็ดแต่จ้ะ มันแห้งแล้ว เห็ดบด คนบ่มาเก็บมันก็แห้ง พี่น้อง เห็ดบด ป๊าด บ่มีผู้ใดมาเก็บเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ นี่พี่น้อง เป็นเห็ดกระด้างเบิดแล้วมื้อนี้ นี่ ออกอยู่ เป็นเห็ดกระด้างเบิดเลย ป่าไผ่ ส่วนมากสิเป็นป่าไผ่ พุ้น ฮอยไก่ป่าเขี่ยพี่น้อง ไก่ป่า ไม้คือแห้ง พุ้น คันลมนี่ระวังเด้อพี่น้อง เป็นตาย้านคักเด้อ ทีมงานเฮายังมีแต่คนแก่ๆ ทีมงานผู้สูงวัย มอด มาฮอดป่าก็แยกกันหา พี่น้อง หาต้นบก ต้นกระบกจ้ะ วันนี้เรามาเก็บหมากกระบกกันนะคะ นี่พี่น้อง หมากกระบก โอ้ ต้นนี้คือหน่วยใหญ่เด้ นี่ อ๋อ นี่อยู่พี่น้อง นี่พุทธาอยู่ เอ้า อ้าย กระรอกกระแตกินตัวนี้พี่น้อง กระรอกกระแตก็กิน โอ้ กินดีคือกัน หน่วยใดมันบ่กินก็มี เดี๋ยวต้องผ่าเบิ่งซะก่อน นี่อยู่ห้อง
นั่นเดี๋ยว
งามอยู่เนาะ
งาม ต้นนี้บ่ได้ดอก มันเน่า บ่
นี่ มีแต่เน่าเนาะต้นนี้เนาะ
หลายอยู่หั่น
บ่คือดอกพี่น้องต้น กลับคืนบ่
ลูกเพื่อที่ยักรถมาที่มันบอกยักมา
บ่
คันมันกลับมาจังมาเคลียร์วิธีมัน เคลียร์เอาบ่ได้อยู่เด้ ไปนี่จากเบิดน่ะคือคอย แล้วต้นนั้นแต่ว่าหน่วยห่างอยู่ดอกเคลียร์เอามีแต่ไม้ไง แต่ว่าต้นนี้เน่า แต่ว่าหมู่บ่ถ่าเลยมา
พุ่นเด้ เหลียวเห็นงามอยู่พุ่น พุ่น ไผได้เต็มตาแล้ว สร้างว่าเถอะ ไม้คานนี่อย่าถิ่มเด้อ ไม้คานนี่เด้อ นี่หน่อยหนึ่ง
นี่ล่ะ นี่ล่ะ จังว่าบ่หมานล่ะพี่
เอาไปให้เพิ่นให้สี
เห็นบ่ นี่ล่ะ จังว่าบ่หมานล่ะ เสียง
ค่อยไป เพราะว่ามันฝัง มันต้องฝังในน้ำขี้ดินเนาะ นี่มันก็ครบ มันมีอยู่เด้ นี่พี่น้อง บ่ ค่อยหาเก็บเอา พาเบิ่งและบ่ ไปตาเอาบ่ เอาต้นเดียวนั่นก็พอดอก เฮามันหลายอยู่ จ้ะ ป๊าด เห็ดพี่น้อง เห็ดกระด้าง